小蜘蛛，
ผมเชื่อว่าผู้ชายคนไทยทุกคนเนี่ย
这种的话是可以过去的啊。
ล้วนจะต้องผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ
有的只有一个连着的，不能过去啊。
เรื่องราวที่ผมจะหยิบยกมาเล่าในค่ำคืนนี้เนี่ย
有的这个连着你过去的，像这个它会直接瘫掉啊。
มันเป็นเรื่องราวของคุณเชียน
瘫掉的话，等会儿就要多缝两个，
ที่เขาได้ถูกคัดเกณฑ์ได้ไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่ง
还是把它缝好，
แต่ว่าผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่ามันคือค่ายอะไรชื่อค่ายอะไรแล้วก็อยู่จังหวัดอะไร
靠一些。
เพราะว่าถ้าผมบอกชื่อค่ายไปแล้วเนี่ย
这边线我们再连起来，把这个布缝好，再过去。
ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่น้อยเลยนะครับที่จะต้องรู้จักค่ายค่ายนี้
大家不用着急啊，一会儿就能见到哎那个怪了啊。
เรื่องนี้ผมบอกได้เลยว่าทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกมากๆเลยนะ
那个怪和我们刚刚看到那个
ส่วนเรื่องราวทั้งหมดมันจะน่ากลัวตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ
小蜘蛛，它不能说完全没有关系啊，可以说是
เดี๋ยวเราลองไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกัน เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่คุณเชียนเขาได้ส่งเข้ามา
血腥啊，是同缝。
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยผ่านมาได้ประมาณสักเกือบจะ 20 ปีแล้ว
那边的布缝起来的，靠那个窗户外面进来的风啊，就会把它吹过来。
ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นก็คือตอนนั้นเนี่ยตัวคุณเชียนเขาถูกคัดเลือก
等会儿我们就可以通过这个过去。
อายุถึงเกณฑ์ครบคัดทหารก็จะต้องไปคัดทหารจับใบดำใบแดงนะครับ
窗外往里吹进了
ปรากฏว่าตัวคุณเชียนเนี่ยเขาจับได้ใบแดง
凄凉的风，
ก็เลยจะต้องไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ค่ายค่ายหนึ่งในจังหวัดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
惨白的月光。这个变成了，
จังหวะแรกที่คุณเชียนเขาเข้าไปที่ค่ายแห่งเนี้ย
这个算是思念的火吧，灵魂之火，大概是蓝色的
ช่วงเช้ามันก็ดูปกติดีนะ
灵魂之火。
คือถึงเวลาที่ คนมารวมตัวกันเนี่ยครูฝึกก็มาอบรมมาต้อนรับทหารใหม่เข้าค่ายกันเป็นเรื่องปกติทั่วไป
哎呦，那边红色看起来不太对劲，那怪物出现了啊！
คราวนี้พอช่วงเช้าผ่านไป
我们可以看到它的样子，
มาถึงช่วงเย็น หลังจากที่ทหารใหม่อาบน้ำอาบท่าครบทุกคนแล้วเนี่ยก็
是一个带着冷面蜘蛛骷髅怪。
เตรียมตัวที่จะขึ้นโลงนอน
那种东西只能挡它一小下啊，挡不了
ปรากฏว่าพอคุณเชียนเขาขึ้นมาบนโลงนอนเนี่ย
太多次啊，挡不了太多次。
สิ่งที่เขาเห็นอยู่ในตอนนั้นแล้วก็รู้สึกได้เนี่ยก็คือ
哎，
คุณเชียนเขาหันไปหาเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆ
你过来过来，
แล้วก็บอกกับเพื่อนว่า
我等你呢。
เฮ้ย
哎，过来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 。
มึงรู้สึกเหมือนกับกูปะวะ
你是抓不到我的，哎，
เพื่อนก็ถามว่ารู้สึกอะไร
气不气？哎，气死你！
คุณเชียนก็บอกว่า ทำไมกูรู้สึกโลงนอนในเนี้ยมันแปลกๆวะ
能和他进行友好的玩耍。
ทั้งทำเลก็แปลก ทั้งฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยมันวางแปลกๆ
来，再来一次啊！
มันไม่ได้เหมือนเอาไว้ให้คนนอนเลย
过来呀！你过来呀！
แต่มันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยเรายืนอยู่ในสุสานยังไงอย่างนั้นแหละ
哎哎哎！<laughs>
มันเหมือนทำให้ผีนอนมากกว่านะเนี่ยแบบเนี้ย
不行啊，不行！反正被打一下也死不了啊，
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเพื่อนเองก็ยังไม่เข้าใจนะครับ
而且还会呼吸回血大法。
แต่ว่าตัวคุณเชียนก็ยังไม่ได้อธิบายอะไร เพียงแต่ว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารู้สึกแบบนั้นก็เท่านั้นเอง
正常的话是要缝那个布啊，
คราวนี้พอหลังจากที่คุณเชียนเขามาเป็นทหารใหม่เนี่ย
其实不缝布的话，直接绕过来也可以。
ทุกอย่างภายในค่ายมันก็ดูค่อนข้างที่จะปกติดี
我在这儿等着你呢。
จนกระทั่งเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปประมาณสักเกือบๆสัก2 อาทิตย์
有没有那种站在悬崖边上，
ในช่วง2 อาทิตย์เนี้ย
被敌人逼得退无可退，
ตัวคุณเชียนเขาบอกว่า
往后一倒
เขารู้สึกแปลก
啊，那个坠下悬崖，
รู้สึกตัวเองเนี่ยรู้สึกแปลกๆ รู้สึกบางทีก็หายใจไม่ออกบ้าง
<laughs> 是不是那种感觉啊？
ครั่นเนื้อครั่นตัวบ้าง บางทีบางคืนเนี่ยเวลานอนรู้สึกขยับตัวไม่ได้ ขยับร่างกายไม่ได้
我们依偎在了一起，
แต่จะว่าผีอำหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจเพราะว่าเกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยโดนอำเหมือนกัน
这边连起来把板拉出来啊，下面藏着个灯笼。
แต่ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณเชียนเขาบอกว่ามันรู้สึกได้อย่างเดียวเลยว่า
哦，那灯笼怪，那是主角吗？
รู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออก
主角小时候啊。
ทำอะไรไม่ค่อยได้ จนกระทั่งมาอยู่ช่วงหนึ่งทางครูฝึกเนี่ยเขาจะต้องพานักศึกษาทหารออกไปฝึกข้างนอกค่าย
人从拉过去，线再连起来啊。在线连起来之前，那个鼠标右键是不能松的，
แล้วก็จะต้องไปค้างข้างนอกอีกประมาณสัก 2-3 คืน
松的话那个线
ช่วงเวลาที่คุณเชียนเขาออกจากนอกค่ายไปเนี่ย
就连不过去。
คุณเชียนเขาก็มาสังเกตตัวเองว่า พอเราออกมาจากนอกค่ายเนี่ยไอสิ่งที่เราแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกทำอะไรไม่ได้เนี่ย มันหายเป็นปลิดทิ้งเลยมันหายเหมือนเป็นชีวิตปกติยังไงอย่างนั้นเลย แต่ว่าพอหลังจากที่ฝึกเสร็จอะไรเสร็จ
就像这缝起来了。
กลับมาในตัวค่ายที่จะต้องมาลงนอนเนี่ย คราวถึงเวลานอน คุณเชียนเขาก็รู้สึกเหมือนเดิม คือรู้สึกอึดอัดแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
被看到了吗？
เป็นแบบเนี้ยอาการเดิม ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเขาเองนะเป็นอะไรแล้วก็ไม่ได้ถามเพื่อนด้วยนะอาจจะเป็นอาการของคนที่มาฝึกทหารใหม่ช่วงอาทิตย์แรกๆมันอาจจะเป็นทุกคนหรือเปล่าอันเนี้ยคุณเชียนเขาก็คิดไปแบบนั้น
那是水吗？那是，
จนกระทั่งมันมาถึงคืนที่ตัวคุณเชียนเองเขาจะต้องไปเฝ้าเวร
搞不太明白啊。
คือการเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยมันจะต้องมีการ
蹲好，蹲好这儿啊，
เข้าเวรหน้าป้อมหน้าค่ายอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ละจุดในป้อมเนี่ยก็หลายจุดซะเหลือเกิน
连起来，把这边的火连起来啊！
ซึ่งตอนนั้นป้อมที่คุณเชียนเขาจะต้องไปเข้าเฝ้าเนี่ยมันจะเป็นป้อมหลังค่าย
打开那边门，我就可以过去了。等会我们玩点好玩的，哎，再来
ซึ่งตรงบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันจะมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยมันจะป่ารก
，Come on baby，
อากาศเย็นแล้วก็
我在这儿呢。
ค่อนข้างที่จะวังเวงมีเสียงจิ้งหรีดมีเสียงสัตว์ในช่วงเวลากลางคืน
你不是要抓我吗？嘿嘿嘿，
คราวนี้พอคุณเชียนเขาเฝ้า
抓到你我就让你嘿嘿嘿，哎，
เวรอยู่ไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย
哎哎，过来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 
ถึงช่วงเวลาประมาณสักเกือบๆสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ย เขามารู้สึกตัวเองว่า
，Come on baby，
เอาอีกแล้ว เขารู้สึกหน้ามืดตาลายรู้สึกว่า
哎，这样能反复和他玩儿。
หายใจไม่ออกหายใจไม่อิ่ม
哎，过来过来，
อาการเดิมกลับมาอีกแล้ว
这现在被他打到也没伤害啊，没伤害。
แต่ว่าคราวนี้มันหนักกว่าเดิมก็คือ
哎，过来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 ，哟，
ในขณะที่ตัวคุณเชียนเขายืนเฝ้าเวรอยู่เนี่ย
有伤害有伤害，不玩了不玩了不玩了。<laughs>
มันมีความรู้สึกเหมือนเห
哎，
น็บชาเนี่ย
不知道还会在不在啊？
กินไล่ตั้งแต่ขาไปจนถึงช่วงตัวแล้วก็มาช่วงคอเกือบจะถึงศีรษะแล้วนะครับ
还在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 哦，我还在。来来来，
ในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณเชียนเขาก็พยายามกระทืบเท้ากระแทกตัวเองแต่ว่าเขาก็
把它卡住，哎。
ทำอะไรมากไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ทหารเนี่ยถ้ายืนมันจะต้องยืนตรงแล้วก็ไม่ ผีผามไม่ทำตัวให้มันดูแบบ
嗯，你转过来转过来，哎，我在这儿呢。
ไม่มี ระเบียบวินัยนะครับ ในตอนนั้นเองตัวคุณเชียนก็พยายามยืนนิ่งๆแล้วก็กระทืบเท้าเพื่อที่ว่าจะให้ไอ้เหน็บชาที่มันกินเนี่ยมันหายไป
这完全被卡住了，哎呦西，哎，嗯，哎嘿呦，
แต่ว่าพอทำไปแบบนั้นมันก็กลับไม่ได้ดีขึ้นเลย
气杀的感觉好爽啊！
ช่วงจังหวะเดียวกันนั่นเองเนี่ยมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนทหารคนหนึ่งเนี่ยเดินผ่านมาพอดี
走了走了走了，不玩了，再见啊！刚差点被那两下给弄死。
ซึ่งก็เป็นทหารที่พักมาจากอีกเวรอีกจุดหนึ่งนะครับ
哎呀，
ในตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเชียนเขาทำต่อไปเนี่ยคือผิดนะครับ
这边那么下面的这个不一定要站在上面连啊。
เขาก็ไป ให้ทหารเพื่อนคนนี้ช่วยยืนเฝ้าเวรแทนให้หน่อยสักพักหนึ่ง
你站在下面那个平台的连的话，
ซึ่งมันก็เป็นการทำผิดนะครับเพราะว่ามัน
因为是一个平面嘛，
เวรเนี่ยถ้ามันไม่ถึงเวลามันก็จะเข้าให้กันไม่ได้
射的时候感觉好像对不准啊，对不准。
แต่ว่าคุณเชียนเขาก็บอกเพื่อนไปแบบนั้นแหละว่าตัวเขาเองเนี่ย
你对准那个圈，但是它那个连不上啊。
รู้สึก
上面的话能更好连一些。
มึนหัวรู้สึกหายใจไม่ออกแล้วก็เหน็บกินมาเฝ้าให้หน่อยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะขอไปพักแป๊บหนึ่ง
那边连起来啊，这边啊，
ปรากฏว่าเพื่อนทหารคนนี้ก็มาเฝ้าแทน
我连着
หลังจากนั้นตัวคุณเชียนก็ออกไปนั่งพักสักแป๊บหนึ่งไปนั่งพักสัก5 นาที10นาที
把这个门的这个平台啊给拉过去，
มันก็รู้สึกว่า
前面也是差不多啊，
หายเว้ยรู้สึกหายเหน็บไม่กินหายใจออกปกติละ
先剪掉，让它落下。我们这边再上去啊，
ก็เลยกลับมายืนเวรเหมือนเดิม
没有那个黄色的圈也没有关系啊，
ปรากฏว่าพอกลับมาคราวนี้
大概的位置对准了，它就可以
มันหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไป
进行那个互动啊。
คือคุณเชียนเนี่ยเขารู้สึกว่าไอ้เหน็บที่มันกินน่ะมันกินมาถึงช่วงศีรษะจากตอนแรกที่มันอยู่ช่วงคอเนี่ยมัน
这边啊，这个地方啊，
กำลังขึ้นมาถึงช่วงศีรษะ
这个地方不能剪错线了，剪错线就掉下去了。
คราวนี้เนี่ยการที่เป็นทหารนะครับ
它这两个离着的还是比较近的啊。
มันก็มีกฎมีระเบียบว่า ห้ามใส่สร้อยพระห้ามใส่กำไลข้อมืออะไรทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับ
这边拉过去。
ข้อมือแฟชั่นก็ดีหรือว่าเป็น พระเครื่องหรืออะไรเงี้ยห้ามเด็ดขาด แต่ว่าตัวคุณเชียนเองเนี่ยเขามีการสักยันต์โดยการสักที่น้ำมันนะครับอยู่ที่กระหม่อมกลางกระหม่อมของเขาเนี่ย
好的啊，来到了这边啊。
มันก็ไม่เห็นเป็นรอยสักหรอกมันก็เป็นการสักน้ำมัน
这反正就是继承了母亲的
คราวนี้จังหวะที่ไอ้เหน็บมันกินขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยื้อมันแย่งกันระหว่างช่วงหน้าใบหน้ากับช่วงคอเนี่ยเหน็บมันเหมือนจะขึ้นไปมันก็ไม่ขึ้นไปมันก็เลยทำให้คุณเชียร์เนี่ยเขารู้สึกจุกอยู่ตรงบริเวณลำคอ
这个手艺嘛。这个针是不是可以缝补灵魂？
คราวนี้พอเหน็บมันขึ้นมาถึงศีรษะปุ๊บ
这个游戏一开始的
คุณเชียนเขาบอกว่าเขาไม่ไหวละ
怎么说呢？
ตอนนั้นเนี่ยมันรู้สึกมีอาการหน้ามืดตาลายเหมือนจะเป็นลมยังไงอย่างนั้นเลย
会让你觉得很平淡，其实玩下来感觉还蛮不错的，
คุณเชียนเขาก็เลยหันไปหาเพื่อน
总有一种怎么说呢，意犹未尽的感觉。
ที่ยืนเฝ้าอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเพื่อนกันเนี่ยก็เลยตะโกนไปเลยตะโกนแบบว่า
这个游戏它是一个EA 测试版啊，但是20 年的一个游戏
ช่วยไปตามครูฝึกให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกเขาไม่ไหวแล้ว
完整版大概已经是出不了吧，它本身也是一个试作性质的一个作品啊。
แต่ว่าจังหวะนั้นเองเนี่ยยังไม่ทันจะพูดจบ คุณเชียนเขาก็ไม่รู้สึกอะไรละ
好的，本期视频到这里就结束了，我们下期视频再见，
มารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยตัวครูฝึกเองอ่ะวิ่งเข้ามาภาพคุณเชียนก็ค่อยๆดับไปดับไป
拜拜。
แล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีก็คือรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเนี่ยแรงๆเนี่ยมากระแทกที่หน้าอก นั่นก็คือภาพที่ครูฝึกเขากำลังปั๊มหัวใจให้คุณเชียนอยู่นะครับ ตอนนั้นนะคุณเชียนเขารู้สึกตัวนะแต่ว่าไม่ค่อยรับรู้อะไรละจำได้แบบเบลอๆมารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือตื่นมานอนอยู่ที่โรงพยาบาล คราวนี้พอมาถึงมือหมอปุ๊บปรากฏว่าหมอเนี่ยเขาวินิจฉัยว่าตัวคุณเชียนเป็นโรคกระเพาะ อาจจะหมดสติจากการที่ไม่ได้กินข้าวหรือว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาหรือเปล่า ซึ่งตัวคุณเชียนเนี่ยเขารู้ดีว่าตัวเองเนี่ยไม่น่าจะเป็นโรคกระเพาะแน่นอนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีอาการปวดท้องและการกินข้าวเนี่ยก็กินเป็นเวลาด้วย แต่ว่าหมอวินิจฉัยมาแบบนั้นก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับก็รับยามาแล้วก็กลับมาที่ค่ายเหมือนเดิม ในช่วงวันนั้นเนี่ยตัวคุณเชียนเขาก็กินยาตามที่หมอสั่งไป ซึ่งจะบอกว่าอาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ
公布游戏轻松解说。
เพราะว่าคุณเชียนเขาก็รู้ตัวแหละว่า
Hello，大家好，我是豆丁啊。今天的游戏我们正式开始了。
เขาเนี่ยไม่ได้เป็นโรคกระเพาะแน่นอนแต่ว่าก็กินยาไปเพราะว่ามันจะมีใบกำหนดอยู่ว่ารับยามาแล้วมันต้องกินให้หมดตามกำหนด
开始先拿这个钥匙啊，一定要找两把钥匙啊。
คราวนี้พอถึงช่วงเดือนที่ทางค่ายเนี่ยเขาจะต้องปล่อยทหารกลับบ้าน
第一把无论找哪把，它都打不开那个门，
ช่วงนั้นมันเป็นวันศุกร์
都不会起反应。
คุณเชียนเขาก็กลับบ้านไปตามปกติ ซึ่งการกลับบ้านเนี่ยทุกอย่างก็ดีนะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็อาการนั้นนะที่ว่าเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันหายไปเลย
哦，那边通风管道的那个挡板掉下来了。
คราวนี้พอกลับมาถึงครบกำหนดกลับมาในค่ายเนี่ย
嗯，<laughs> 非常贴心的送来了这个梯子，
ก็เอาอีกแล้ว คุณเชียนเขาก็รู้สึกแบบเดิมเลยคุณรู้สึก
我们装进来用一下。
ไม่สบายครั่นเนื้อครั่นตัวหายใจไม่ออก
到底是谁送来的呢？
จนกระทั่งช่วงที่ฝึกอยู่เนี่ย
是不是刚刚的那个女鬼？
ก็เอาอีกแล้วเหมือนเดิมเลยนะคุณเชียนเขารู้สึกหน้ามืดตาลายแล้วก็เหมือนจะเป็นลม
哦，他在拍那个窗户。
เขาก็เลยบอกกับครูฝึกเนี่ยว่าเขาไม่ไหวแล้วขออนุญาต
Hello，手里还抱着个玩具啊。
พักได้ไหมซึ่งมันก็จะมีการวัดนะครับว่าทหารต่างๆเนี่ยเขา
他们两个都没有眼睛，这到底是怎么回事呢？
ไม่ไหวจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยโดยการที่วัดความดันวัดคลื่นหัวใจ
他居然得轻轻敲，
ปรากฏว่าคุณเชียนเขาก็ถึงเกณฑ์คือความดันมันสูงนะครับหัวใจเต้นเร็วครูฝึกก็เลยอ่ะให้หยุด
他居然没有敲碎来偷袭我们。
ไปก่อนไม่ต้องฝึกแล้วก็ให้คุณเชียนไปอาบน้ำ ปรากฏว่าพอคุณเชียนเขาพักไปแล้วก็เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำเนี่ยให้มันรู้สึกสดชื่น
<laughs> 好家伙！
มันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเขา
刚说不偷袭，这就来偷袭了，是不是？
คือในจังหวะนั้นเองเนี่ยตัวคุณเชียนเขาไม่รู้ตัวเลยนะ
左下角的这是恐惧值，
แต่ว่ามารู้ตัวอีกทีก็คือเพื่อนเนี่ยมาบอกภายหลัง
恐惧值超过一定数值，
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณเชียนในตอนนั้นก็คือ
移动速度就会变慢啊，就会越来越慢，
ตอนที่คุณเชียนเขาเดินเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำคนเดียวเนี่ย
直至无法行动啊。又出现在那儿了。
เพื่อนเขาบอกว่าคุณเชียนเนี่ย
香炉，我们来找一个打火机啊。
แต่คำพูดทุกคำเนี่ยมันกลับไม่ใช่ภาษาไทย
香炉打火机烧香，然后这边会出现密码。
มันเป็นภาษาพม่าเป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย พูดแบบไม่รู้เรื่องเลยนะแล้วเป็น
我们继续往走廊的尽头去走啊，
การพูดที่กระแทกน้ำเสียงใส่อารมณ์เหมือนกำลังด่าใครหรือพยายามด่าอะไรบางอย่างรู้สึกเหมือนไม่พอใจอะไรบางอย่าง
这边就是提示啊，可以组合。
เพื่อนเนี่ยรู้สึกตกใจมากเลยในตอนนั้น เพราะว่า
我们回到画那儿，
อาการของคุณเชียนเนี่ยพูดไปแล้วก็ชี้นิ้วด่า
哦，把玩具丢了下来，
กระทืบเท้าบ้างอะไรบ้างต่างๆนานา
这弄坏了啊。
ในตอนนั้นเองเนี่ยตัวเพื่อนก็เลยวิ่งไปตามครูฝึก
Hello，你好，<laughs>
ซึ่งครูฝึกแกก็วิ่งกลับมาด้วยการที่เอาสร้อยพระเนี่ยมาคล้องให้ในคอคุณเชียน
嘿嘿，小小的，香香的，是不是？走了，走了，走了。
ปรากฏว่าพอหลังจากที่คล้องสร้อยไปปุ๊บ
消失了，
ก็ดูเหมือนกับว่าอาการของคุณเชียนเนี่ย
一烧香就消失了。
จะเบาลง
8148，
จะเบาลงเบาลงเบาลงจากที่ของขึ้นนะครับก็
我们继续前进啊，到那个门那儿正好能用到这个密码。
หายดีเป็นปกติแต่ว่าร่างกายในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกอ่อนเพลีย ครูฝึกก็เลยบอกว่าให้บัดดี้ทหารเกณฑ์นะครับจะมีบัดดี้คู่กัน
8148，
ครูฝึกก็เลยให้บัดดี้เนี่ยพาไปโรงนอน
死吧，去死吧，是不是？
พาไปขึ้นนอน
这是什么学校啊？
แล้วก็ให้บีบให้นวดให้ดูแลคุณเชียนนั่นแหละ
图书馆？是校园霸凌吧？
คราวนี้พอเดินกลับขึ้นมาบนโลงนอนปุ๊บ
应该是。
คุณเชียนก็เอนตัวลงนอนไปส่วนเพื่อนก็พยายามที่จะนวดเท้านวดไล่ลมไล่จุดต่างๆให้มารู้สึกผ่อนคลายนะครับ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยต่อให้บีบขนาดไหนก็ตาม
就象征那些霸凌同学的
ความรู้สึกมันก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยนะ
恶鬼吧，都是恶鬼啊！
ไออาการแน่นหน้าอกไออาการรู้สึกเหมือนเหน็บกินเนี่ยมันก็มาอีกแล้ว พอคุณเชียนเขาเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็รู้ตัวเองแล้วว่ามันอาการไม่ธรรมดาแน่เลย สิ่งที่ทำได้ในตอนนั้นก็คือเขานึกถึงอาจารย์ที่เขาไปสักมาสักน้ำมันที่กระบี่นะครับ
牙齿都挺白的啊，
เขาก็นึกถึงอาจารย์แล้วก็
这俩眼睛怎么看着像
ท่องคาถาบทสวดที่สักมานั่นแหละก็คือเป็นเหมือนคาถาประจำตัว
这么红？到底是啥呢？
ในระหว่างที่คุณเชียนเขาท่องเนี่ย
超级大的车厘子，
เขาก็บอกว่าอาการเหน็บมันก็ลงไป
靠近门再开啊，
ลักษณะเหมือนมันยื้อกันนะครับทั้งคุณเชียนท่อง
不然的话时间可能来不及，或者是先把恐惧值降下去啊，
อาการมันก็ดีลง พอหยุดท่องอาการมันก็กลับมาเหมือนเดิม
然后再开门，我们以一个最快速度冲出去。
ท่องก็ดีไม่ท่องก็กลับมาเหมือนเดิมอาการมันเป็นแบบเนี้ย
不降恐惧值直接开的话要
จนคุณเชียนเขารู้ตัวดีเลยว่า
尽量贴近进门啊，不然移动速度很慢，
มันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง
就逃不走。
ผิดปกติไปแน่ๆในตัวเขาอะ
这样恐惧值的话，就可以快速逃出来。
ตัวเขาจะต้องมีอะไรแน่ๆเพราะว่าเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
3 1 2 4 2，
ซึ่งในตอนนั้นเองตัวคุณเชียนก็เลยหันไปบอกกับบัดดี้
全部推上去，这边就打开了，就可以打开了。
ว่าเฮ้ยมึงกลัวผีปะวะมึงเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า
前面的这个是不是那个
ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัวอยู่แล้วเป็นเด็กแว่นเนิร์ดๆคนหนึ่งที่ไม่ค่อยสู้คนแล้วก็ไม่ค่อยทันคนสักเท่าไหร่ซึ่งเวลาถามอะไรมันไปเนี่ยมันก็ตอบตรงๆอยู่แล้ว
之前那幅画上面的那个女鬼呀？
ตัวเพื่อนคนนี้ก็บอกว่ามันเนี่ยกลัวมากแล้วมันไม่เคยเจอหรอกมันไม่เคยเชื่อหรอกแต่ว่ามันกลัว ในจังหวะเดียวกันนั้นเองเนี่ยพอคุณเชียนเขาถามว่ามึงเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า มันก็มีเสียงคอมแบทรองเท้าคอมแบทเนี่ย เดินขึ้นมาบนโลงนอน ซึ่งเสียงรองเท้าคอมแบทที่ว่าเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นทหารครูฝึกอยู่แล้วมันไม่ใช่ทหารเกณฑ์แน่นอนเพราะว่าทหารทุกคนก็จะใส่รองเท้าแตะนะครับตรงนั้น ในตอนนั้นเองตัวคุณเชียนก็เลยไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ย
快走！他会来追击我们的，
มึงไปบอกอาจารย์ให้หน่อยไปบอกครูฝึกให้หน่อยว่าตอนเนี้ย
行动速度一定要快点。
กูไม่ไหวแล้วกูอยากไปหาหมอมากเลย
等会儿他会吼叫啊，
ในจังหวะนั้นเพื่อนมันก็เลยเดินไป
会提升我们的恐惧值，
เพื่อที่จะไปหาครูฝึกนี่แหละ
大概就在这个拐角的地方啊。
ซึ่งไอ้เสียงเดินที่ว่าเนี่ยมันคือเดินขึ้นมาบนโลงนอนแล้วนะ แต่ว่าพอเพื่อนไปเดินดู มันไม่มีใครเลยตรงบริเวณบันได
因为100就能正常的跑了。
มันไม่มีใครทั้งนั้นไม่มีครูฝึกคนไหนอยู่เลย
前面是梯子，赶紧上去。
เพื่อนก็เลยวิ่งกลับมาแล้วก็มาบอกคุณเชียนว่า เฮ้ยมึง
对吧？
ไม่มีใครเลยว่ะเมื่อกี้กูเดินไปดูมา
还好比较快啊。
ทั้งเพื่อนเองก็ตกใจทั้งตัวคุณเชียนก็รู้สึกกลัวแล้วเหมือนกันในตอนนั้น
先赶紧往前跑啊！
จังหวะนั้นเองเนี่ยตัวคุณเชียนก็เลยบอกกับเพื่อนว่า
体力不够的时候就稍微停下来。这游戏体力恢复速度还是很快的啊，
มึง ไปตามครูฝึกให้หน่อย
稍微歇会儿它就
เรียกครูฝึกมาหากูหน่อยไม่ไหวแล้ว
嗖的一下就涨上去了。
ตัวบัดดี้เนี่ยตัวเพื่อนก็วิ่งไปตามครูฝึก
快点，往左，
ส่วนตัวคุณเชียนเองเนี่ยเขานอนแล้วก็ท่องคาถา
走有血迹的地方啊，不要被骗了。
คือท่องคาถาของเขาเนี่ยพยายามที่จะกดตัวเองไว้
通常你看到有血迹，证明第一时间不会走那边，
พยายามท่องพยายามท่องข่มตัวเองระหว่างรอเพื่อนกลับมา
但实际上就是走这边。
ซึ่งระหว่างที่เพื่อนวิ่งไปตามครูฝึกประมาณสัก 10 นาที
就这边等等，不要害怕。
ครูฝึกก็กลับมา มาพร้อมกับทหารตัวใหญ่2คน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนทหารร่วมกันในค่ายเนี่ยก็ถามว่าตัวคุณเชียนเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าทั้งนอนสั่นตัวสั่นแบบเนี้ย ซึ่งตอนแรกเนี่ยทั้งครูฝึกแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นทหารด้วยกันก็คิดว่าตัวคุณเชียนเนี่ยแอบเล่นยาแอบดูดยาในค่ายหรือเปล่า แต่ว่าพอไปตรวจปัสสาวะอะไรเนี่ยมันก็ปกติดีไม่ได้มีอะไร แต่ไอ้จังหวะที่ตัวคุณเชียนเขากำลังท่องบทสวด พยายามกดตัวเองอยู่เนี่ยเขาก็มีอาการสั่นขึ้นมาสั่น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  จนเพื่อนทหารที่ตัวใหญ่คนก็ต้องวิ่งเข้ามาจับ แล้วก็บอกให้เพื่อนทหารคนหนึ่งวิ่งไปตามกลุ่มทหารกองร้อยนั้นมาขึ้นมาบนโรงนอนให้หมดเลย พอกลุ่มนักศึกษาทหารขึ้นมาบนโรงนอนแล้วเนี่ยครูฝึกก็
怎么说呢？感觉一方面感觉是那个小女孩的鬼魂长大了，要么就是
ให้ทำการสวดมนต์ คือการเป็นทหารนะครับช่วงก่อนนอนเนี่ยเขาจะมีการสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
跟这个女鬼她是一对母女，总感觉有着
ถึงตอนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงเวลานอนก็ตามแต่ว่า
千丝万缕联系啊。
ทางครูฝึกเขาก็ให้ทุกคนเนี่ยไปประจำเตียงของตัวเองแล้วก็ให้สวดมนต์ดังๆคราวนี้พอทหารทุกคนในกลุ่มในกองร้อยเนี่ยสวดมนต์ปุ๊บ อาการคุณเชียนเขาก็รู้สึกดีขึ้นโล่งขึ้นเบาลง แต่ว่าสิ่งที่คุณเชียนเขาเห็นต่อมาก็คือ
嗯，居然
ในขณะที่กลุ่มเพื่อนเนี่ยกำลังท่องบทสวดมนต์อยู่เนี่ยมันก็เป็นเสียงที่บทสวดแบบก้องๆนะครับทั่วโรงนอนเลยดังกึกก้องโรงนอนเลย
没死吗？这是还碰到了一个什么女同学？这游戏还是相当刺激的啊，
สิ่งที่คุณเชียนเขาเห็นอยู่ในตอนนั้นก็คือ เขาเห็นเป็นลักษณะของกลุ่มควันดำๆเป็นเหมือนกลุ่มเงานะครับ
还是比较期待完整版的啊。好的啊，本期视频到这里就结束了啊，我们下期视频再见，
อยู่ตรงบริเวณหน้าห้องที่มันจะเข้าไปเป็นห้องล็อกเกอร์เนี่ย
拜拜。
มันมีกลุ่มควันดำๆตรงนั้นน่ะ ผ่านลอยแวบไปแวบมา จากตรงบริเวณหน้าประตูตรงนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆผ่านมาลอยมาเรื่อยๆ จนมันมาจับกลุ่มอยู่ตรงบริเวณปลายเตียงของคุณเชียนที่เขานอนอยู่ แล้วไอ้กลุ่มควันก้อนนี้เนี่ยนะครับมันก็รวมตัวกัน จนเป็นรูปร่างของคนคนหนึ่งที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยยืนอยู่ตรงบริเวณปลายเตียงของคุณเชียน ซึ่งเงาที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนนะแต่ว่ามันเป็นลักษณะเงาที่มันเหมือนคนรูปร่างคน ซึ่งตอนนั้นนะตัวคุณเชียนเขามั่นใจในตัวเองแล้วว่าเขาจะต้องโดนผีเข้าหรือว่าจะต้องโดนอะไรบางอย่างเข้าให้แน่ๆเลย เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเห็นแค่คนเดียวเพื่อนที่นอนด้วยกันหรือว่าอยู่ข้างๆเนี่ยไม่เห็น เพราะว่าถ้าทุกคนเห็นมันต้องตกใจต้องมีการร้องโวยวายแล้วถูกต้องไหมครับแต่ว่านี่ไม่มีใครโวยวายเลยมีคุณเชียนเนี่ยเห็นแล้วก็อึ้งไปเอง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพูดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เพราะมันแน่นหน้าอกอยู่ จนสุดท้ายจนแล้วจนรอดอาการที่ว่าเนี่ยมันก็หายไป ซึ่งพอหลังจากที่คุณเชียนเขาหายดีแล้วเนี่ยเขาก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ทั้งกองร้อยเลยนะว่าเนี่ยเขาเห็นว่ามันมีลักษณะกลุ่มเงาดำๆเนี่ยเป็นรูปร่างคนมายืนอยู่ ที่ปลายเตียง
I arrived in the village about 7 a.m.
เขานะ อยู่บนโลงนอนนี้นี่แหละ ซึ่งพอ เพื่อนทหารทุกคนได้ยินแบบนั้น
Very humid, and there's dense of fog in the area.
เนี่ย ก็ไม่มีใครกล้านอนหลับกันแล้วในคืนนั้น
Locals say this area is haunted.
คราวนี้พอถึงช่วงเวลาที่จะต้องอาบน้ำอาบท่า เตรียมตัวที่จะเข้านอนกันเนี่ย
Apparently the recent stories reinforce the rumors.
ตัวคุณเชียนคนเดียวที่เขารู้สึกว่า
I definitely won't stay here for too long,
ไม่ว่าเขาจะเดินไปไหนก็ตามบน โลงนอนหรือว่าในค่ายเนี่ย
because I don't want to go mad.
เขาจะเห็นเหมือนกลุ่มเงา
Just to take photos and report on the area and the locals.
ที่มันมีลักษณะเหมือน เงาดำๆของคนเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนผู้ชายเนี่ยนะ
John Martin,
ผ่านแวบไปตรงบริเวณประตูบ้างตรงบริเวณหน้าต่างบ้าง
December 1996.
หรือแม้กระทั่งชะโงกหน้าออกมาตรง บริเวณห้องน้ำบ้างอะไร
Oh, what the random curse.
บ้าง
I really just need to spend in this place.
คือเขา จะเห็นเงาเนี้ย ตลอดช่วงเวลาเลย ในคืนนั้นก็ผ่านไป
Hello，大家好，我是豆丁啊。今天的游戏正式开始，
พอมันผ่านมาเนี่ยโชคดีที่ว่าวันนั้นมันเป็นวันศุกร์แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่คุณเชียนเขาจะต้องกลับบ้านพอดี
还是用这种加载过场的方式啊，来节省制作资源。偷懒，
คราวนี้พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยคุณเชียนเขาก็ เลยกะว่าจะ
Anybody there?
我在这儿呢。
ลงไปหาแม่ที่ต่างจังหวัดที่ลพบุรี
这里拿上抽屉的钥匙，还有桌上的蜡烛。
พอไปถึงแม่ปุ๊บไปถึงบ้านแม่ก็ไปเล่าเหตุการณ์เนี้ยให้กับคนที่บ้านฟัง
这边的柜子推开啊，就有一个隐藏的门可以打开，
ไปเล่าว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
之后就可以进去了。
ทั้งที่ว่าก่อนหน้า นี้ช่วงที่คุณเชียนเขาเจอมาแรกๆเนี่ยเขาไม่เคย
Oh, look what I found. A secret doorway.
เล่าให้แม่ฟังเลยนะ แต่ว่าพอหลังจากที่เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เจอมาให้กับแม่ฟังเนี่ย
你还在为自己发现秘密道路而庆幸，
แม่แกก็บอกว่าให้ไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งก็แล้วกัน
是不是？这是提醒你啊。
Leave before it's too late?
คุณเชียนก็ไปวัดไปหาพระอาจารย์ตามคำ แนะนำของแม่
I won't stay for long.
ปรากฏว่าพอพระอาจารย์ท่านดูดวงให้ดูให้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
你真的只是拍几张照片？
กับตัวคุณเชียนบ้าง
Why is there a TV in here?
นะครับ ท่านก็บอกมาว่าตัวคุณเชียนเนี่ยในภพ
Who left the Jesus?
ภูมิที่แล้วชาติที่แล้วเนี่ย
What was that?
เป็นทหารมาก่อน
I think that's enough for my report.
แล้วก็เคยทำการ ฆ่าคนในค่ายแห่งนี้นี่แหละ
I better go back. What the?
ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็เป็นค่ายเก่าเป็นสุสานเก่า
小伙子啊，已经迟了。
ซึ่งตัวคุณเชียนเนี่ยก็เป็นทหารมาก่อนในชาติที่แล้ว
刚刚口气不还是挺大的吗？这会儿知道怕了？
แล้วก็ไปลบลาฆ่าฟันกับคนที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศพม่านะครับ
嗯？刚刚的门上看到那个红字，你就应该走了，
จนทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับว่ามาเจอกันที่นี่ไง
他得提醒你啊！
เหมือนกับว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน
哎，
เหมือนกับว่าคุณเชียนเนี่ยไปเคยฆ่าเขาไว้ แล้วก็ถึงวันที่ทั้งคู่เนี่ยต้องเจอกัน
不知道啥叫怕。
มันก็เลยกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรติดตัวกันไป ซึ่งทางพระอาจารย์ท่านเองก็บอกว่าหนีกันไม่ได้แล้วล่ะ
你看看这个通风管道上的这个血痕，
เพราะว่าเขาเนี่ยก็ตามตัวอยู่
是谁留下来的呢？
อันนี้ก็ถือว่าตัวคุณเชียนเนี่ยเขามีอาการพูดภาษาพม่าเนาะภาษาเพื่อนบ้านเนี่ยก็พูดทั้งที่ตัวเองเนี่ยพูดไม่เป็นอะไรไม่เป็น
那前面的是，哦，你是不是以为回来了？
ในตอนนั้นพระอาจารย์ท่านก็เลยแนะนำมาว่าให้คุณเชียนเนี่ยอย่าไปโกรธอย่าไปถือโทษอะไรทั้งสิ้น
其实你已经出不去了。
ให้ทำบุญให้เขาบ่อยๆ ยิ่งทำได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยกว่าจะตามตัวเจอหาตัวเจอเนี่ย
为什么会回到一样的地方呢？你就没有产生某种疑问吗？
เขาก็ไม่ปล่อยไปง่ายๆ คุณเชียนก็หนีไม่พ้น สิ่งที่ทำได้ก็คือทำบุญแล้วก็อุทิศถึงเขาบ่อยๆ
这个相似的走廊一模一样啊，不只是相似。
ถึงแม้ว่าจิตใจเราเนี่ยไม่อยากทำแล้วก็ไม่อยากจะรู้จักเขาก็ตาม แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
嗯，对对，这上面这个门
คุณเชียนก็เลยทำตามอย่างที่พระอาจารย์ท่านแนะนำมา
What the?
คราวนี้พอหลังจากที่คุณ เชียนเขาจะต้องกลับไปที่ค่ายทหารแห่งเนี้ย
What was door here? Am I hallucinating?
เขาก็ไปบอกกับครูฝึกตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับว่า
已经完全被堵死了，小伙子，
เนี่ยเขาไปหาพระอาจารย์ท่านมา
回不去喽。
แล้วพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า
嗯，前面的这个
วิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเขา เนี่ยอยู่ที่โรงนอนแห่งนี้นี่แหละ
It's so alone。
อยู่ที่ค่ายทหารค่ายนี้นี่แหละ คุณเชียนเขาก็เลยต้องการที่จะนำพวก
你孤单和我没关系啊，不要抓我陪你一起啊，
ของเซ่นไหว้เนี่ยมาไหว้มาทำพิธีบนโรงนอน
我不想待在这儿。
ซึ่งตัวครูฝึกเองเนี่ยก็ไม่ห้ามอะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีการห้ามว่าเอ้ยมึงอย่าทำกูไม่เชื่อ แกก็ยอมให้คุณเชียนเนี่ยทำทุกอย่าง
又是一个同样的过场，黑屏过场。
หลังจากนั้นคุณเชียนเขาก็นำเครื่องเซ่นไหว้นะครับ
这边按门，
ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้เนี่ย
咚咚咚咚，我来了。哦，开门了。
มาเซ่นไหว้บนโลงนอน กลางโรงนอนเลยนะ คือตั้งโต๊ะแดงเนี่ยแล้วก็เซ่นไหว้แล้วก็บอกว่า ดวงวิญญาณที่เป็น
这个密码是354啊，354。
คนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรติดตามเราอยู่เนี่ย ขอให้เราทำงานอยู่ที่นี่รับใช้ชาติที่นี่ไปจนครบกำหนด
已经开始迷路了。
เมื่อถึงกำหนดแล้วเราก็ยังจะทำบุญให้ตลอดไป
用刚找的钥匙打开这扇门，这边有，
พอหลังจากที่คุณเชียนเขาทำการเซ่นไหว้บอกแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
<laughs> 我们拿到了一个提灯啊，
หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรอีกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่หายใจไม่ออกรู้สึกแน่นหน้าอกเหมือนผีอำหรือว่าไอ้เงาดำที่เขาเคยเห็นเนี่ย
哦，不是那个吃的提灯啊，不是那个烤提灯，是手提的，能照亮四周的提灯。
เขาก็ไม่เห็นอีกเลย แต่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ คุณเชียนเขาบอกว่าค่ายทหารแห่งเนี้ย ก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีพระพุทธรูปมาตั้งเอาไว้เลย
那个到处窜的黑影会为我们指路啊。
ซึ่งหลังจากที่คุณเชียนเขาโดนเหตุการณ์เนี้ยทางครูฝึกแล้วก็ทางเจ้าของค่ายเนี่ยเขาก็ไปนำพระพุทธรูปมาตั้งไว้หน้าค่ายเลย
前面往左啊，
คือรุ่นคุณเชียนเนี่ยที่เป็นทหารรุ่นนั้นเนี่ยจะเป็นรุ่นแรกเลยที่มีพระพุทธรูปอยู่บริเวณหน้าค่าย
这边往前，对，还是往左边，
ซึ่งมันก็มาจากเหตุการณ์ที่คุณเชียนเขาเจอมานี่แหละ
等会儿啊，又看到黑影了，是不是？
ซึ่งหลังจากนั้นมาอาการคุณเชียนเขาก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
他往前面那个右边窜了啊。
แล้วหลังจากที่ฝึกทหารเกณฑ์ออกมาจนครบกำหนด2ปีเนี่ยก็คุณเชียนเขาก็ยังคงทำบุญให้ดวงวิญญาณดวงนั้นตลอดไป
嗯，这儿一扇门，我们通过了第一片小区域啊，这边
มันเหมือนกับว่าการที่เราไปเจอคนรู้จักโดยบังเอิญนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันต่างออกไปก็คือคนเนี้ยไม่รู้จักแต่ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร
我们继续往前进啊。这个地方往左啊，左边那个通道，右边过不去啊，
แล้วก็มาเจอกันที่ค่ายนี้นี่แหละ
右边镜头被堵住了。
เพราะว่าชาติที่แล้วเนี่ยทั้งคู่ก็เป็นทหารเหมือนกันแล้วก็
这边又是一扇门啊。
คุณเชียนเนี่ยเคยไปลบลาฆ่าฟันเขาเอาไว้ และเหมือนกับว่าเขาเนี่ยก็ติดใจเจ็บฝังแค้นนะครับ
我们找到了刚刚那个钥匙之后，又回到了一开始的这片区域啊。
ก็คือ ตามหาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเพื่อที่จะมาเอาคืนคุณเชียนในภพชาตินี้นี่แหละ แต่ก็ยังดีที่ว่าเรื่องนี้มันแก้ไขได้โดยการที่ว่าคุณเชียนเขาก็ไปทำบุญให้นะครับ
哦，
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเชียนเขาได้ไปเจอมาที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง
嗯，
โดยที่ผมไม่ขออนุญาตบอกจังหวัดแล้วก็ไม่บอกชื่อค่ายนะครับ
他一直在迷惑我们，想把我们困在这儿。
เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับ รู้ว่าค่ายนี้มันคือที่ไหนเนี่ยก็ลองเม้นต์มาก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่า
我们
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นผู้ชายเนาะที่จะรู้จักกัน
又
เพราะว่ามันเป็นค่ายทหาร
前面<laughs> 因为
และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีประสบการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการเข้าค่ายลูกเสือ
行动是不是不太方便啊？颤颤巍巍的刚刚跑了过去啊。这边把这个阀门啊
ค่ายทหารหรือว่าค่ายกิจกรรมต่างๆก็ตาม แล้วเคยมีประสบการณ์หลอนๆหรือว่าน่ากลัวคล้ายๆกับคุณเชียนเนี่ยก็
收紧啊，这边是让水排干啊，刚刚路过的地方水排干，
สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแชร์ประสบการณ์กันได้
我们就有一个地方可以过去了。
ผมก็จะพยายามไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เหมือนเช่นเคย
好，就是在这旁边啊，
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่นะครับ
一条非常狭窄的通道啊。
ชื่นชอบเรื่องราวที่มันน่ากลัวแบบนี้ ผมก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไว้ให้สักนิดหนึ่งนะครับ
这个地方谁凿的这个水槽呢？是不是
ไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าว่าผมจะนำเรื่องราวน่ากลัวของใครมาเล่าให้ฟังกันอีก
上面铺的这个水泥板子？正好这个空的地方可以出来啊。
สำหรับคืนนี้
拿到这个手电筒，回头，
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ
刚。